สวัสดีค่ะ จากคอมเมนต์ของลูกค้ารายนี้นะคะ จากการที่เขารับประทานนะคะ เมื่อมีอาการวัยทองเนาะ แล้วก็บอกว่าถูกใจสุดๆเลยนะคะ นี่ขนาดทานไปหนึ่งเดือนนะคะ ถ้าทานครบสามเดือนเนี่ยก็คงจะดูเด็กกว่านี้นะคะ พินจะมาขยายความตรงนี้นิดนึงค่ะ ว่าในส่วนของสมุนไพร Konmai เนี่ยที่ดูแลเกี่ยวกับภาวะวัยทองทำไมทานแล้วนะคะ จะยิ่งดูเด็กลงนะคะ มีหลายท่านที่ประทับใจสินค้าเราแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าในส่วนผสมของตัวสมุนไพรสูตรเนี่ยค่ะ สูตรต้านวัยทองเนี่ยนะคะ มันจะมีสารที่ให้ antioxidant นะคะ ทั้งในผิวมะนาวเอยนะคะ ในมะขามป้อมเอยนะคะ เป็นสูตรที่ขับพิษแล้วก็ปรับสมดุลในร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีอาการวัยทอง เช่นนอนไม่หลับหงุดหงิดง่ายร้อนวูบวาบนะคะ แล้วก็มีอาการปวดเมื่อยตามข้อนะคะ เป็นฝ้าฮอร์โมน รักษายังไงก็ไม่หายนะคะ ฝ้าฝังลึกเลย ฝ้าเนื่องจากขาดฮอร์โมนผิวไม่ชุ่มชื้นนะคะ มีอาการภายในแห้งนะคะ แนะนำให้ปรับสมดุลจากสมุนไพรสูตรนี้ได้เลยค่ะ เป็นสูตรสมุนไพรที่ปลอดภัยนะคะ ขึ้นทะเบียนถูกต้องนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไงช่วงคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ